นะครับขอเรียนเชิญท่านผู้เกียรติทุกท่าน
ครับเรามีกล่องนะครับรับนะครับการสนับสนุนครับสำหรับนะครับการสร้างนะครับลานคุณธรรมนะครับและในวันนี้ครับเรามีการมอบการสนับสนุนนะครับรายได้นะครับในการจัดกิจกรรมในวันนี้ครับและผู้มีจิตศรัทธานะครับในการส่งมอบครับเพื่อส่งมอบให้กับท่านผอ.โรงเรียนนะครับวัดท่าเรือครับ อุตสาหวิทยาคารครับท่านพิเชษฐ์ฤทธิ์สิรินะครับโดยท่านผู้ว่าราชการนะครับพี่บินบริษฐ์พร้อมทั้งนะครับ ท่านผู้บริหารนะครับจะเป็นนะครับผู้ส่งมอบให้นะครับในลำดับแรกนะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับจะเป็นผู้กล่าวถึงวัตถุประสงค์นะครับในการจัดสร้างลานคุณธรรมครับ หลังจากนั้นจะมีการมอบของที่ระลึกให้กับท่านผู้บริหาร5ท่านครับ
เอาครับเรามาดูเกมในสนามต่อครับตอนนี้เพื่อนกีฬาครับในชุดเสื้อสีส้มครับ ยังตามของแกมโบซาอยู่3-1ครับ ตอนนี้เพื่อนกีฬาก็ไปรอรับตั้งแถวรอรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีครับดูเกมกันต่อในสนามครับศิริวุฒิ ให้มาที่สุรศักดิ์ ยังอยู่ที่ลักษิต ย้อนมาตั้งกันใหม่ครับที่ปฏิภาณ ก็ยินดีต้อนรับครับท่านจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์ครับผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีครับตอนนี้ท่านก็เดินทางมาถึงสนามแล้วนะครับแล้วก็สนามแห่งนี้ท่านก็เป็นผู้ อำนวยการก่อสร้างเลยนะครับร่วมกับอำเภอท่าม่วงครับ แล้วก็อบต.เขาน้อยเพื่อรองรับให้การแข่งขันกีฬา แห่งชาติในปี 2565 ครับพี่โอ๊ตครับ
นะครับถือว่านะครับเป็นอีกหนึ่งท่านผู้บริหารครับของกระทรวงมหาดไทยครับในนามผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีครับที่ท่านให้การสนับสนุนครับสำหรับกิจกรรมด้านกีฬาในทุกด้านโดยเฉพาะท่านผู้อาวุโสครับ
ก็ยินดีต้อนรับครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีครับท่านเฉลิมเกียรติภูมิสวัสดิ์นะครับแล้วก็พร้อมด้วยท่านอดิศรอินตรานะครับหัวหน้าสำนักงานจังหวัดกาญจนบุรี ท่าน นายอำเภอท่าม่วงครับท่านธรัตน์เหลืองสะอาดนะครับแล้วก็มีอีกหลายๆท่านครับตอนนี้ก็มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้แล้วก็ยังมีบุตรชายของท่านนะครับ บุตรชายของท่านอีคิวก็มาร่วมเล่นฟุตบอลด้วยครับ
นะครับในวันนี้ครับในด้านพิธีการนะครับเราจะมีการส่งมอบนะครับ การสมทบทุนครับในการสร้างลานคุณธรรมนะครับให้กับโรงเรียนวัดท่าเรืออุตสาหะวิทยาคารนะครับโดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียนครับท่านพิเชษฐ์ฤทธิ์สิรินะครับเป็นผู้รับมอบนะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับกาญจนบุรีนะครับท่าน ชิรเกียรติภูมิสวัสดิ์นะครับพี่ท็อปบินบลือฤทธิ์นะครับรวมไปถึงนะครับผู้ใหญ่นะครับจะเป็นผู้ส่งมอบนะครับให้กับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับหลังจากนั้นท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับจะกล่าวถึงวัตถุประสงค์นะครับในโครงการนะครับสมทบทุนสร้างลานคุณธรรมครับและในลำดับท้ายสุดของพิธีการนะครับในนามของนะครับ สมาคมกีฬาฟุตบอลอาวุโสไทยนะครับมอบของที่ระลึกเพื่อเป็นเกียรตินะครับให้กับผู้ใหญ่5ท่านด้วยกันนะครับขอขอบคุณครับ สวยครับทำได้ดีทีเดียวครับเป็นแบบอย่างและตัวอย่างที่ดีครับให้กับนะครับน้องๆเยาวชนและเยาวชนครับและโดยเฉพาะผู้ใต้บังคับบัญชานะครับในการออกกำลังกายครับเป็นอีกหนึ่งรูปแบบที่เต็มไปด้วยสปิริตความมีน้ำใจเป็นนักกีฬากฎกติกาและมารยาทครับสวยครับเซบอลขึ้นมาเล่นจ่ายตัดเข้าไปในพลิกหนีครับย้อนกลับมาครับพยายามที่จะตั้งบอลขึ้นมาเล่นครับเปิดลึกแล้วแม่นครับดีดย้อนกลับมา ไปอยู่ที่เซนทรัลคู่กลางยังจ่ายไม่ได้ครับพยายามที่จะพลิกเล่นครับเติมเกมขึ้นมาแถว2เข้าไปสไลด์ครับลูกนี้บอลหลุดมาอยู่ที่แกมโบสตาร์ครับต้องขอขอบคุณครับบริษัทบิ๊กสตาร์จำกัดไว้ในโอกาสนี้ด้วยครับท่านนิติกิจกำจายครับท่านผู้บริหารบิ๊กสตาร์ครับเจ้าของผลิตภัณฑ์แกมโบที่ให้การสนับสนุนครับปัญญาพลครับดันบอลขึ้นมา เปิดสคอร์ตลึกทิ้งบอลยาวๆครับเป็นบอลยาวบ้างครับของทีมแกมโบ เก็บบอลแรกสวยครับสปินหนีขึ้นมาแหวกและเจาะบริเวณนอกกรอบเขตโทษล็อกตัดเข้ามาด้านในเซตบอลเล่นครับผู้รักษาประตูโดนบีบครับเปิดหยอดลึกครับดึงบอลลงไหลบอลสวยครับเป็นเกมลุกครับอีกหนึ่งครั้งครับของทีมเพื่อนกีฬาครับจังหวัดกาญจนบุรีครับได้รับเกียรติอย่างสูงครับจากผู้บริหารระดับสูงครับท่านผู้ใหญ่ทุกท่านครับเดินทางมาร่วมเป็นเกียรติครับในกิจกรรมกีฬาในวันนี้ด้วยครับเอาครับแต่งบอลแล้ว ครับขอเสียงตบมือดังๆครับต้อนรับพี่บินบรรลือฤทธิ์ด้วยครับอีกหนึ่งบุคลากรทรงคุณค่าครับของนะครับพวกเราชาวไทยนะครับที่มอบสิ่งดีๆในทุกๆด้านในการดูแลนะครับให้กับพวกเราชาวไทยครับ brand ambassador ครับของผลิตภัณฑ์นะครับคอมมานโดครับ นะครับในช่วงการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับพี่ท็อปส่งมอบไอศครีมนะครับให้กับน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับพี่ท็อปเพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจนะครับในการเดินทางไปดูแลนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่รอรับการช่วยเหลืออยู่ครับกราบขอบคุณพี่ท็อปไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ
ส่วนในสนามก็เพื่อนกีฬาครับยังตามแกมโบ ตาอยู่1-3ครับ พิชิตยายาเอาลงมาใหม่ครับนี่อีคิวครับ โอ้หมายเลข4ครับบุตรชายคนโตของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีครับพลเกียรติภูมิสวัสดิ์หรือน้องอีคิว ใส่หมายเลข20ครับส่วนบุตรยายอีกคนของท่าน จิรพจน์ครับภูมิสวัสดิ์ครับก็ชอบเล่นรักบี้นะครับก็ถือว่าบุตรชายของท่าน มี2คนครับเป็นครอบครัวนักกีฬาครับบุตรชายของท่านของผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ขึ้นมาอีกครั้งของแกมโบ สายไหลไม่ผ่านยังติดที่กองหลัง อนันตชัยสายขอดมาลูกนี้ถึงหรือไม่ครับยังติดที่แกมโบ
แกมโบครับดึงบอลลงได้บอลครับเติมขึ้นมาครับตรงกลางปัญญาพลครับเปิดสกอตเลยครับเป็นบอลยาวบ้างครับของทีมแกมโบครับของบอลแรกสวยครับแถวหนึ่งแถวสองให้ขึ้นไปเติมแล้วครับเปิดตัดเข้ามาได้เลยครับลอยตัวขึ้นไปบอลเล่ครับผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับยกเท้าสูงถือว่าไม่อันตรายและผู้เล่นของกาญจนบุรีครับได้บอลต่อบอลสั้นเชื่อมเกมลิงก์ขึ้นมาครับจากด้านข้าง เซตบอลตัดเข้ามาด้านในครับสวยเคาะแล้วทำชิ่งเปิดลึกครับลูกนี้เลี้ยงลายไม่ออฟไซด์ครับ สวยครับตัดแล้วบล็อกครับสวนกลับขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งครับผู้เล่นของทีมเพื่อนกีฬาจังหวัดกาญจนบุรีแล้วตัดเข้ามาด้านในแถว2ไม่มีใครเติมไหลบอลสั้นจ่ายบอลทะลุช่องแล้วจบครับโอ้โห
โอ้จังหวะนี้ครับน้อง EQ ครับพลเกียรติภูมิสวัสดิ์ครับ ซัดเต็มข้อครับเฉียดเสาออกไปเล็กน้อยครับ เกือบจะไล่มาเป็น2-3ครับ
ลงไปสัมผัสบอลแรกเลยครับลูกนี้ กดเต็มข้อเน้นๆครับบอลหนีมือผู้รักษาประตูออกนอกกรอบไปครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งการจบที่ยอดเยี่ยมทีเดียวครับ โดนบีบให้ วางเท้ายิงตำแหน่งแรกก่อนครับสวยครับวินัยเยี่ยมครับขึ้นไปกดดันครับผู้เล่นของแกมโบพื้นที่สุดท้ายครับของตัวเองเกมรุกครับและเป็นพื้นที่แรกของเกมรับครับได้บอลดึงสวยพลิกเล่นจากด้านข้างครับ ตรงกลางนี่เป็นปราโมทสอดศรีจันทร์ครับโอ้ลูกนี้ให้บอลไม่ได้ครับเป็นลูกเปิดขึ้นมาครับด้วยการทุ่มครับต้องขอขอบคุณครับผู้ใหญ่ทุกท่านครับขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีครับท่านจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์ไว้ณโอกาสนี้ครับขอขอบคุณครับท่านนิพนธ์เฮงเสงครับท่านประธานสโมสรฟุตบอลท่าม่วง FC ครับกราบขอบคุณครับท่านสุภัฒน์นะครับ คนโทแก้วครับกราบขอบคุณครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดท่าเรืออุตสาหวิทยาคารครับเรามีกล่องรับบริจาคนะครับสำหรับการสมทบทุนครับในกิจกรรมของลานคุณธรรมนะครับในด้านพิธีการเราจะมีการส่งมอบนะครับ การสมทบนะครับ กิจกรรมในครั้งนี้นะครับให้กับท่านผู้อำนวยการและหลังจากนั้นท่านผู้อำนวยการครับจะกล่าวถึงวัตถุประสงค์นะครับในการนะครับ ส่งมอบโครงการลานคุณธรรมนะครับ ขอขอบคุณครับท่านณัฐกิจครับสิริเลิกษ์อมรกุลครับท่านผู้บริหารครับจาก SCGP ครับ โรงงาน องศาไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับองศาไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ จะมีการมอบของที่ระลึกนะครับให้กับท่านนะครับผู้บริหารทั้ง5ท่านครับ ท่านผู้บริหารของ SCGP ครับโรงงานองศาลาครับท่านณัฐกิจสิริเลิกษ์อมรกุลครับ เอาครับขึ้นเกมขึ้นมาต่อบอลจากแดนกลางครับไหลเข้ามาด้านในสวยพลิกเล่นเลือกที่จะเปิดครับมาลิงตรงกลางแม่นครับย้อนกลับมาครับเซตบอลขึ้นมาได้กันใหม่ครับอย่างได้บอลครับไม่ เข้ามา บีบ ตำแหน่งการครองบอลครับ ให้สวยโดนแซะครับ ของบอลขึ้นมาครับปัญญาพล ป่าโมดครับโอ้ทะลุช่องสปินขึ้นไปเอาครับนิดเดียวเท่านั้นเองครับสยามภูเชดา เปลี่ยนการบอลขึ้นมาครับผู้เล่นของทีมเพื่อนกีฬาครับจังหวัดกาญจนบุรีครับอีกหนึ่งทีมที่ถือว่าทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับไม่ว่าจะเป็นความสามารถเฉพาะตัวและโดยเฉพาะการมีส่วนร่วมครับ ถือว่าน้องเล็กสุดแล้วครับเปลี่ยนตัวลงไปใหม่ครับ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนครับของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีครับยอดเยี่ยมทีเดียวครับเปิดหยอดคอร์สลึกทิ้งบอลยาวๆครับตัดเข้าไปในกรอบเขตโทษลูกนี้โดนบีบครับให้ใช้เท้าเล่นครับผู้รักษาประตูเข้าไปกดดันครับยังเคลียร์บอลไม่ขาดครับปราโมทลึกครับผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับ ของบอลขึ้นมาครับทิ้งบอลยาวๆ โอ้ชิงตำแหน่งบอลได้ก่อนครับสปินหนีขึ้นมาล็อกแล้วโดนบังครับเข้าไป ทำลายเซตจังหวะการครองบอลครับดันเกมลุกขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งครับ ยังไม่ได้บอลครับผู้เล่นของแกมโบ ต่อบอลมาตรงกลางเชื่อมเกมขึ้นมาครับ สวยครับไหลให้แม่นสปีดหนีขึ้นมาครับ ขอเบิ้ลตัดเข้ามาด้านในครับหนึ่งสวยครับสยามภูเชดาครับไปเองครับลากตัดมาด้านในแถว2เติมเรามาดูจังหวะจบสวยยอดเยี่ยมครับลูกนี้ครับเป็นความสามารถเฉพาะตัวและเป็นแฮตทริกของตัวเองครับในทัวร์นาเมนต์นี้ครับ ผู้ทำประตูครับให้กับแกมโบครับเสียงตบมือดังครับให้กับสยามภูเชดา
ครับตอนนี้ทีมกาโบซาครับก็ หนีห่างเป็น4-1ครับ ต้องมาดูว่า เพื่อนกีฬากาญจนบุรีครับ
นะครับ ตำแหน่งศูนย์หน้าครับน้อง EQ ครับน้องปรเกียรติภูมิสวัสดิ์ครับสวยครับ EQ ล็อกพีคให้เลือกที่จะเติมครับโอ้ทักษะนี่ถือว่าเยี่ยมทีเดียวครับ
ตอนนี้ก็ไปเป็นนิสิตของจุฬาครับนี่ครับว่าเดินตามรอย ของคุณพ่อครับคุณพ่อก็จบจากจุฬามานี่ก็อีคิวก็เรียนที่จุฬาครับลูกนี้ยังตัดไว้ได้ของกัมโบ
นะครับสำหรับคุณพ่อครับท่านจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์ครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีครับศิษย์เก่าดีเด่นครับของรัฐศาสตร์มหาบัณฑิตครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
แล้วก็เป็นศิษย์เก่าของเซนกระเบียนด้วยนะครับเขาถือว่าเป็นนักฟุตบอลเก่า
เอาครับ ใช่ครับ
ของ โรงเรียนเซนกระเบียน
นะครับสถาบันเดียวกับพี่จ้านะครับสาธิตกีกุลสรามเทพิทักษ์ครับแล้วก็นะครับอาจารย์สุทินชัยติครับมีโอกาสนะครับไปทำหน้าที่ดูแลในรุ่นอายุ 18 ปีของเซนกระเบียนด้วยครับ ศิษย์เก่าของตึกแดงเหมือนกันเอาครับเรามาดูให้สวยให้บอลทะลุช่องขึ้นมาย้อนกลับมาเซตเล่นครับทำได้ดีทีเดียวครับสำหรับผู้เล่นของทั้งสองทีมครับ
มาดูว่าลูกที่2ของเพื่อนกีฬาจะได้หรือไม่ครับทนายรถ มาใหม่ครับให้มาที่กิตศักดิ์วิรุณรัตน์ ย้อนคืนมาที่ปฏิภาณ โอ้เจอการเกมรับของแกมโบครับรับทั้งทีมขึ้นทั้งทีมครับเจาะไม่ได้ครับมาที่ทนายรถ ให้มาที่กิตศักดิ์ในเลท40 10 50ครับระวังกันด้วยครับด้านหลัง มาที่คมสาร SCG ส่งเข้าประกวดครับ ขเชน
สวย เอาครับสปินขึ้นมาครับมี3ตัวเลือกครับด้านบน เปิดยัดตัดเข้ามาด้านในครับโดนบล็อกสวยครับไปเก็บบอล2ครับเป็น corner ครับมุมทางด้านซ้ายมือครับเป็นการเต็มเกมลุกขึ้นมาครับของแกมโบ
ยังช่วยไว้ได้ครับปฏิภาณครับได้แค่เป็นลูกเตะมุมของแกมโบครับ ส่วนคู่ต่อไปก็เตรียมตัวไว้ด้วยนะครับคอมมานโดสตาร์
แถว1แถว2นี่ขึ้นไปเติมหมดแล้วครับผู้เล่นแนวรับแผงหลังนี่ pressing แล้วครับผู้รักษาประตูสั่งแล้วครับ
48ของเพื่อนกีฬาเปลี่ยนตัวครับ48ของเพื่อนกีฬาเปลี่ยนตัวครับ48เปลี่ยนตัวครับออกฝั่งไหนก็ได้ครับเข้าตรงกลางสนาม เอาคเชนยัดยาออกไปพักครับแล้วส่งลงไปใหม่ครับถาวร เป็นลูกเตะมุมครับของกัมโบ
เอาครับเรามาดูครับแท็กติกของแกมโบครับจะเปิดบอลสคอตลึกขึ้นมาครับหมุนของทางด้านซ้ายมือวิ่งสลับตัดเข้าไปด้านในลอยตัวกดบอลชิงขึ้นมาครับยังเคลียร์บอลไม่ได้ครับแกมโบยังได้บอลครับไหลตัดเข้ามาในเก็บบอลแรกสวยครับย้อนกลับมาแถว2เติมครับจบด้วยการยิงครับ เหมือนกับยิงแล้วไม่ได้ล็อกข้อเลยครับสยามภูเชดาครับ
แกมโบขอเปลี่ยนตัวครับหมายเลข11ครับ หมายเลข11ของแกมโบออกครับ11ครับ ของแกมโบครับ เบอร์11ในสนามออกครับเบอร์11ข้างนอกจะเข้าครับ
เอาครับเซตบอลขึ้นมาสวยครับเปิดหยอดครับ
ขออนุญาตครับเบอร์11ใน ตัวครับ
สำหรับเทนฮาคู่กลางครับธนนชัย
เรียกได้เลยนะครับเรียกได้เลยนะครับท่านที่จะเปลี่ยนตัวนะครับโอเคครับ ถือว่าวันนี้เรามาเล่นเพื่อสุขภาพมิตรภาพและเพื่อสังคมครับ มา
เอาผู้ทำ3ประตูเปลี่ยนออกมาครับสยามภูเชดาครับและเติมผู้เล่นหมายเลข4ครับสุภชัยทองคำเข้าไปเติมในตำแหน่งศูนย์หน้าครับ สวยครับย้อนกลับมาครับ ทิ้งบอลยาวๆเก็บบอลแรกสปินหนีขึ้นมาครับ กัปตันทีมนี่เป็นปาโมสอดศรีจันทร์ครับ ไหลสั้นพลิกเล่นแล้วโอ้ช้าครับลูกนี้สกิดนิดเดียวครับไอเดียดีทีเดียวครับเบิ้ลบอลจากด้านข้างครับพลิกเล่นเคาะแล้วทำชิ่งครับโอ้ลูกนี้หลอกจ่ายด้วยสายตาข้างบนนะขึ้นไปเติมแล้วครับสุภชัยทองคำ ให้แล้วถึงหรือเปล่าครับสุภชัยผู้รักษาประตูยังไงครับจะจบด้วยซ้ายแล้วจบไหมครับขวามือแถว2เติมครับโอ้โห ถือว่าทำได้ดีทีเดียวครับจังหวะผู้รักษาประตูออกมาบล็อกแล้วพลาดเก็บบอล2ครับบริเวณในกรอบเขตโทษ18หลาครับก่อนที่จะขึ้นมาเติมและจบด้วยการยิงครับ
โอ้จังหวะนี้ครับเปิ้ลครับผู้สาประตูของเพื่อนกีฬาครับออกมาและสกัดไม่อยู่ครับแล้วมาเจอกองหน้าของแกมโบครับ เอาขยับสกอร์เป็น5-1ครับ ส่วนในคู่นี้ครับเราก็จะมีอีก2 quarter นะครับในคู่ที่4นะครับ ไอ้คู่ที่3นะครับแจ้งให้ทราบนะครับในคู่นี้ก็ยังเล่นกันอีก2 quarter นะครับในคู่ที่3 ทนายรถ
ครับ
ให้มาที่ถาวร สุรศักดิ์ ต้องดูว่าลูกที่2จะมาไวหรือไม่ครับตามอยู่1-5ครับทนายรถ
ครับผู้ทำประตูให้แกมโบครับสุภชัยทองคำครับเปลี่ยนตัวลงไปครับสุภทรัพย์สวยครับน้องอีคิวครับสุภ กิจครับเอาครับลากบอลขึ้นมาสวยครับเมื่อสักครู่ครับน้องสุภเกียรติครับจ่ายบอลสั้นริมเส้นด้านข้างประคองขึ้นมาครับยังจ่ายไม่ได้พยายามที่จะเลี้ยงลายตัดมาด้านในครับ ปาโมสอดศรีจันทร์ครับย้อนกลับมาเล่นครับเซตบอลขึ้นมากันใหม่ ไหลสวยครับแม่น ตั้งบอลขึ้นมาเล่นครับบิวอัพขึ้นมาครับผู้เล่นของทีมแกมโบทะลุตัดมาด้านในโดนบีบจากพื้นที่ที่2ครับโดนสะกิดครับไม่ได้เปรียบในการครอบครองบอลครับ
เรียกฟาวล์ได้ครั้งของเพื่อนกีฬาครับอยู่ในช่วงท้ายเกมการแข่งขันแล้วครับ
เซตบอลขึ้นมาได้กันใหม่ครับ ออกบอลย้อนกลับมาครับยอดเยี่ยมครับวันนี้ครับเซนฮาฟคู่กลางครับ เติมเกมขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งครับ ธนนชัยครับ เปลี่ยนแกนขึ้นมาครับสวิตเลียน เชื่อมเกมสั้นครับ ขึ้นไม่ได้เหมือนกันครับ2-1ทีเดียวครับต้องตั้งขึ้นมาเล่นกันใหม่ครับที่เซนฮาฟคู่กลางครับ ธนนชัยสวยครับไหลให้แม่นเลือกที่จะเปิดครับเชื่อมเกมมาตรงกลางทะลุตัดเข้ามาครับแถว2โดนเข้าไปบีบครับสุภชัยทองคำยังขึ้นไม่ได้ครับวินัยนี่ถือว่าเยี่ยมครับสำหรับเกมรับครับของผู้เล่นเพื่อนกีฬาจังหวัดกาญจนบุรีครับแหกและเจาะขึ้นมาเล่นเองไหลบอลทะลุช่องครับผู้รักษาประตูทำยังไงครับลงสาลักษณะอย่างนี้ครับต้องเล่นเองแล้วครับเซนฮาฟคู่กลาง
ก็ถือว่าคู่นี้ครับเล่นกันถึง4 quarter นะครับนี่เป็นแค่2 quarter แรกครับเดี๋ยวยังมีให้แก้มืออีก2 quarter ครับในคู่ที่3ต่อจากคู่ VP ของผู้ว่าใหม่ครับ กับคอมมานโด ออสตา
เอาครับสวยเลยครับสำหรับ super sub ที่เปลี่ยนตัวลงไปครับ ผู้เล่นหมายเลข14ครับสุภชัยทองคำครับ ครับสำหรับในด้านพิธีการครับเราจะมีการส่งมอบนะครับการสนับสนุนนะครับกิจกรรมนะครับในนะครับ
ดื่มน้ำก่อนนะครับดื่มน้ำก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยลงไปเล่นกันใหม่ได้นะครับ
วันนี้นะครับ
สกอร์ตอนนี้ขยับเป็น6-1ครับถือว่าเราเล่นกัน4 quarter นะครับในคู่นี้ครับเดี๋ยวไปเล่นกันในคู่ที่3ต่อครับ และผู้ตัดสินครับก็เป่าสัญญาณนกหวีดบนเวลาการแข่งขันครับขอเสียงปรบมือหลัง2ทีมครับใน2 quarter แรกครับเดี๋ยวเราจะมีการแก้มืออีก2 quarter ครับ จะลง